ปปช.มีมติตั้งคณะกรรมการขึ้น1ชุดเพื่อพิจารณาไต่สวนคำร้องกรณีถอดถอนประธานและรองประธานรัฐสภารวมถึงสมาชิกรัฐสภา 308 คนที่ลงมติสนับสนุนร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขที่มาสวแล้วนะคะขณะที่ทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์เตรียมเดินหน้ายื่นแจ้งความดำเนินคดีอาญาต่อไปค่ะคุณอนุชาขำดวงรายงานสดจากรัฐสภาค่ะคุณอนุชาคะ
ครับขณะที่สมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 40 นะครับก็เตรียมที่จะยื่นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อคณะกรรมการปปช.เพื่อที่จะประกอบการพิจารณาคำร้องตามที่ได้ยื่นไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ สมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 40 นำโดยนายวันชัยสอนสิริและนายประสานมฤคพิทักษ์แถลงว่าในวันพรุ่งนี้จะเข้ายื่นเอกสารแนบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญประเด็นแก้รัฐธรรมนูญที่มาสวต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อเป็นหลักฐานเพิ่มเติมประกอบการพิจารณาคำร้องที่ได้ยื่นไปแล้วก่อนหน้านี้ให้เห็นถึงความชัดเจนในการกระทำความผิดมากขึ้นนะครับและจะขอให้ปปช.เร่งรัดพิจารณาเป็นการเร่งด่วนขณะเดียวกันก็จะดำเนินการฟ้องในคดีอาญาตามมาตรา 157 ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และปลอมแปลงเอกสารด้วยครับ
ไม่ว่าจะตัวประธานสภา ตลอดจนรองประธานรัฐสภารวมทั้งเจ้าหน้าที่คนใดที่มีส่วนสนับสนุนและบรรดาบุคคลที่ลงมติถ้าปรากฏว่ามีการกระทำความผิดตัวบทมาตราใด ทั้งหมดไม่ว่าจะ300หรือ300กว่าคนก็ต้องดำเนินคดีกันแบบเหมาเข่งนะ
ขณะที่ฝ่ายกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ก็เตรียมนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญประกอบการยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการปปช.เพื่อดำเนินการเอาผิดกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ทูลเกล้าถวายร่างกฎหมายนะครับและเตรียมยกร่างคำร้องเพื่อยื่นถอดถอนสสและสวทั้ง 312 คนที่ลงมติผ่านร่างกฎหมายฐานร่วมกันกระทำผิดรัฐธรรมนูญและกฎหมายอาญาและหากสมาชิกรัฐสภาทั้ง 312 คนยังแสดงจุดยืนประกาศไม่ยอมรับอำนาจศาลก็จะถือว่าเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 วงเล็บ 3 ในข้อหากระทำการกบฏนะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับประธานรัฐสภาในฐานะผู้ทำหน้าที่ควบคุมการประชุมด้วยครับ ครับล่าสุดนะครับคณะกรรมการปปช.มีมติตั้งคณะกรรมการไต่สวนกรณีการถอดถอนประธานรัฐสภารองประธานรัฐสภาและสมาชิกรัฐสภาจำนวน 308 คนที่ร่วมลงชื่อสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวแล้วนะครับและล่าสุดเองประธานรัฐสภานายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ก็ให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้นะครับบอกว่าเตรียมที่จะหารือกับฝ่ายกฎหมายของสภาเพื่อที่จะเตรียมการชี้แจงต่อปปช.นะครับโดยเบื้องต้นนั้นไม่ได้รู้สึกกังวลในเรื่องนี้เนื่องจากการทำหน้าที่ที่ผ่านมานั้นเป็นไปตามตัวบทกฎหมายครับ
ค่ะขอบคุณคุณอนุชาค่ะ